การกลัวตาย การกลัวตายที่นุ่นเกิดขึ้นเนี่ยคือพอเราเห็นคนอื่น ถ้าตามพระสูตรเนี่ยเหมือน การที่เราจะเห็นทุกข์เนี่ยแม่อาร์ตจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้าง แต่มันจะเป็นว่า ประตักเข้ากระดูกก็คือเราต้องเจ็บป่วยเอง เราถึงจะเห็นความทุกข์แล้วเห็นธรรมนะคะ หรืออีกอันนึงคนที่มีอินทรีย์มาดีมากขึ้นก็คือเห็นคนอื่นเกิดแก่เจ็บตาย แล้วน้อมมาใส่ตนว่าวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นแบบนี้ แล้วเราทำให้เราได้เห็นธรรมอย่างเงี้ย อันเนี้ยของนุ่นเนี่ยเหมือนจะเป็นทั้งสองเรื่องใช่ไหมลูก ก็คือเห็นญาติพี่น้องเสียชีวิตด้วย
ค่ะ
แล้วก็เห็นตัวเองเจ็บป่วยด้วยถูกไหมคะ
ใช่
ที่เรากลัวตายเป็นเพราะว่าเรายังหวงแหนความเป็นตัวกูของกู เรายังหวงแหนความเป็นตัวตนของเรา เรายังยึดมั่นถือมั่น เราอยากให้มันคงสภาพเดิม แต่ถ้าว่านุ่นมารู้คำสอนของพระพุทธเจ้านุ่นจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการคงสภาพเดิมไม่มีอยู่ในโลกนี้ลูก ทุกอย่างแปรเปลี่ยนตลอดเวลา นุ่นต้องเข้าใจความแปรเปลี่ยนอันนี้ก่อน นะคะ ว่ามันเป็นสัจจะความจริงของโลก นุ่นต้อง ทำใจให้ได้ แต่ทำยังไงเราถึงจะสามารถทำใจโดยไม่ทุกข์ได้ หลังจากเราเจอความแปรเปลี่ยนคืออะไรรู้ไหมลูก เรามาฝึกปล่อยวางตัวกูของกู นะคะ การฝึกปล่อยวางเนี่ยนุ่นต้องเห็นว่า เว้ยอะไรมันก็เสื่อมได้ดับได้นะเนี่ย คือนุ่นเคยป่วยแล้ววันนี้นุ่นเคยป่วยมากๆเจ็บมากๆวันก่อนเลเวลระดับ10แล้วความเจ็บมันหายไปมันค่อยๆลดจนสุดท้ายวันหนึ่งหายป่วย หรือนุ่นเห็น ญาติพี่น้องเสียชีวิตวันนั้น นุ่นทุกข์มากเลยจากการเห็นเขาเสียชีวิต แต่ณเวลานี้ความทุกข์ของนุ่นย่อมลดลงไม่อยู่ในระดับเดิมถูกไหมลูก
ค่ะ
การเห็นการแปรเปลี่ยนตามความเป็นจริงนะคะมันจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นได้การเห็นเกิดดับนั่นเองการเห็นเกิดดับคือการเห็นว่าขันธ์ห้าของเราอ่ะความทุกข์ความรู้สึกทุกข์ของนุ่นน่ะมันหายไป แล้วมันก็เกิดขึ้นมาใหม่นะคะมันคือการเกิดและ พอสักพักหนึ่งมันตั้งอยู่แล้วมันก็หายไป อันนี้พอนุ่นเห็นเกิดดับแบบนี้บ่อยๆการปล่อยวางความยึดมั่นตัวในตัวตนตัวกูของกูนุ่นจะลดลง พอนุ่นลดลงปุ๊บนุ่นจะกลัวตายน้อยลงกลัวการอยู่คนเดียวน้อยลงเพราะว่าเรากลัวการอยู่คนเดียวเพราะเราต้องการที่ยึดลูก เราต้องการที่ยึดมั่นถือมั่นมันเป็นลักษณะของขันธ์ห้าลักษณะของกายหยาบของเราอยู่แล้วมนุษย์ทุกคนต้องการความยึดมั่นถือมั่นเพื่อจะให้เกิดความหนักแน่นในความเป็นตัวกูของกู นะลูกนะอันนี้คือหลักการอันนี้พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้เลยเรายึดเพราะเรายึดตัวเราเราเลยกลัวตาย
ค่ะ
เรายึดเราอยากมีคนอยู่ด้วยเพราะเราต้องการที่พึ่ง
ค่ะ
แต่คนเดินมรรคยิ่งเราละทิ้งปล่อยวางตัวกูของกูได้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราจะยิ่งต้องการ การยึดมั่นถือมั่นน้อยลงเราจะต้องการคนอื่นน้อยลงเราจะสามารถอยู่ด้วยตัวเราเอง ด้วยความ อิ่มเอิบด้วยการมีความสุข